ร้านอื่นขาย coin แพงใช่ไหมล่ะ มาที่ร้านนี้สิ FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin FIFA 15 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาบอกเคล็ดไม่ลับครับสำหรับการเก็บตังค์10 ล้าน EP ภายในเวลาเพียงแค่ 9 วันนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวิธีการนี้นะครับเป็นการดัดแปลงมาจากคลิปของคุณโมโนฟิลเกมเมอร์นะครับต้องขอให้เครดิตเขาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้คุณสร้างผู้จัดการทีมที่ 2 ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกทีมในลีกบุนเดสลีกาหรือว่าลีกเยอรมันนั่นเอง ต่อไปนะครับให้เราไปทำ quest 3 quest ดังนี้ครับก็คือ quest Legacy of Suarez Legacy of Ronaldo แล้วก็ Legacy of Pirlo ครับโดย Legacy of Suarez ครับต้องใช้ Suarez ยิงประตูทั้งหมด 30 ประตูครับ Legacy of Ronaldo ต้องใช้ Ronaldo ยิงทั้งหมด 29 ประตู แล้วก็ Legacy of Pirlo ครับต้องใช้ Pirlo assist 11 ประตูครับโดยทั้งหมดนี้ต้องทำภายใน 1 ฤดูกาลนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ไปเลือกซื้อนักเตะพวกนี้จาก transfer มาเลยครับโดยหลุยส์โซเรสนะครับแนะนำในปี 2010 นะครับมูลค่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 120,000 EP ครับตัวที่2นะครับอังเดรปีโลนะครับแนะนำปี 2014 ครับมูลค่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60,000 EP ครับตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแนะนำปี 2006 ครับมูลค่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,700,000 EP ครับและด้วยการซื้อคริสเตียโนโรนัลโดครับทำให้เราผ่าน quest เจ้าสัว 3 ระดับครับโดยระดับแรกครับจะได้ตังมาทั้งสิ้น 1,000 EP ครับระดับที่ 2 ครับจะได้ตังมาทั้งสิ้น 36,000 EP ครับระดับที่ 3 ครับจะได้ตังมา 134,000 EP ครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับได้ตังมาทั้งหมด 171,000 EP ครับเสร็จแล้วนะครับก็ไปเล่นบอลลีกครับพร้อมกับเริ่มโหมด Amateur นะครับเพื่อง่ายต่อการทำ quest 3 quest นี้ครับถึงตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเอานักเตะ3คนนี้นะครับไปทำ quest 3 quest ให้ลุล่วงนะครับโดยระยะเวลานี้ก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่โดยส่วนมากนะครับน่าจะใช้เวลาไม่เกิน 10 ตาในลีกนะครับก็สามารถผ่าน quest 3 quest ได้อย่างลุล่วงนะครับพอทำ quest 3 quest ลุล่วงแล้วนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ครับโดย quest Legacy of Suarez นะครับจะได้ตังมาทั้งสิ้น 366,000 EP ครับ Legacy of Pirlo ครับได้ตังมาทั้งสิ้น 222,000 EP ครับแล้วก็ Legacy of Cristiano Ronaldo ครับจะได้ตังมาทั้งสิ้น 894,000 EP ครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 1,482,000 EP บวกกับเงิน quest เจ้าสัวอีก 171,000 EP สรุปนะครับได้ตังมาทั้งสิ้นตอนนี้ 1,653,000 EP ครับและด้วยการทำ quest Legacy นะครับเราจะได้ simulation หรือว่าตั๋วจำลองลีกมาอีกประมาณ 30 อันนะครับตอนนี้แหละครับได้เวลากดตั๋วจำลองลีกให้จบฤดูกาลกันแล้วครับพอจบฤดูกาลครับเราก็จะได้ตังค์จาก quest ครองบัลลังก์บุนเดสลีกาเป็นเงินทั้งสิ้น 154,000 EP บวกกับ quest ชนะ Amateur นะครับได้เงินมาอีก 16,000 EP เป็นเงิน 670,000 EP พอดีเป๊ะเลยครับ เอาไปรวมกับ quest เจ้าสัวและ quest Legacy นะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 2,323,000 EP ครับต่อไปครับให้เราไปกดบอลลีกอีกสักแป๊บหนึงนะครับเลือกหมวด Legendary นะครับแล้วก็ทำการกดตัวจำลองลีกไปประมาณ 5 ตานะครับต่อไปครับตาที่ 6 ครับให้คุณเข้าเล่นโดยที่ไม่เสียประตูนะครับง่ายๆครับเล่นไปฉกบอลได้ก็ส่งคืนหลังแล้วก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆครับจะกดส่งไปส่งมาหรือว่าใช้ skill เกียนก็แล้วแต่คุณเลยนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ใช่คนนะครับเพราะงั้นไม่มีใครเดือดร้อนแน่นอนครับ พอเล่นจบ 90 นาทีโดยที่ไม่เสียประตูสักลูกนะครับเราก็จะผ่าน quest ไม่เสียประตูในลีก Legendary นะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 222,000 EP ครับ พอถึงตอนนี้นะครับนักเตะ3ตัวนั้นก็หมดประโยชน์แล้วนะครับเตรียมขายเลหลังได้เลยนะครับตอนนี้โดยหลุยส์โซเรสครับซื้อมาในราคา 120,000 EP ครับขายในราคาเดิมครับได้ตังกลับมา 84,000 EP ครับอังเดรปิโลครับซื้อมาในราคา 60,000 EP ขายในราคาเดิมครับได้ตังกลับมา 42,000 EP ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับซื้อมาในราคา 1,700,000 EP ครับขายในราคาเดิมครับได้ตังกลับมา 1,070,000 EP ครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับเงินที่ขายนักเตะได้เป็นเงินทั้งสิ้น 1,133,000 EP ครับและด้วยการขายคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสร้างประโยชน์อีกแล้วครับขนาดขายแดกมันยังสร้างประโยชน์ให้เราได้อีกนะครับทำให้เราผ่าน quest เทพการแลกเปลี่ยน 3 ระดับครับโดยระดับแรกครับจะได้ตังมา 9,000 EP ครับระดับที่ 2 จะได้ตังมา 28,000 EP ครับระดับที่ 3 ครับจะได้เงินมาอีก 98,000 EP ครับรวมทั้งสิ้นนะครับเป็นเงิน 135,000 EP ครับเอาไปรวมกับ quest ไม่เสียประตูในลีก Legendary นะครับจะเป็นเงินทั้งสิ้น 357,000 EP ครับเมื่อนำไปรวมกับ quest อื่นครับจะได้เงินมาทั้งสิ้น 2,680,000 EP ครับผนวกกับเงินที่ขายนักเตะได้นะครับอีก 1,133,000 EP ครับเป็นเงิน 3,813,000 EP ครับเอาไปลบกับเงินที่เราซื้อนักเตะมา 3 ตัวแรกนะครับโดยหลุยส์โซเรสนะครับ 120,000 EP ครับอังเดรปิโลนะครับ 60,000 EP ครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ 1,700,000 EP ครับรวมเป็นเงิน 1,880,000 EP นะครับลบทั้งหมดแล้วได้มาประมาณ 1,933,000 EP ครับถ้าเล่นครบตามกำหนดนะครับเราจะอยู่ที่เลเวล 13 นะครับและจะได้เงินจากการอัพเวลดังนี้ครับเลเวล 2 ครับ 1,000 EP เลเวล 3 ครับ 2,000 EP เลเวล 4 ครับ 3,200 EP เลเวล 5 ครับ 4,500 EP ครับเลเวล 6 ครับ 5,900 EP ครับเลเวล 7 7,100 EP ครับเลเวล 8 7,800 EP ครับเลเวล 9 8,600 EP ครับเลเวล 10 9,500 EP ครับเลเวล 11 ครับ 10,300 EP ครับเลเวล 12 ครับ 11,100 EP ครับเลเวล 13 ครับ 12,000 EP ครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 85,000 EP ครับรวมกับเงินที่หักลบครับจะได้มาทั้งสิ้น 2,018,000 EP ครับเสร็จแล้วนะครับก็มาลบผู้จัดการทีมออกไปครับแล้วก็ค่อยมาทำใหม่ในคราวหน้าครับโดยเวลาในการลบนะครับต้องใช้เวลาทั้งสิ้น 3 วันนะครับนั่นหมายความว่าใน 9 วันนี้เราสามารถทำได้ทั้งหมด 3 ครั้งครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับจะเป็นเงินทั้งสิ้น 6 ล้านกับอีก 54,000 EP ครับต่อไปนะครับให้เราไปเล่นบอลถ้วยยุโรปคลับแชมเปี้ยนชิพนะครับในตัวหลักของเรานะครับจะได้เงินมาทั้งสิ้น 217,000 EP ครับซึ่งวันหนึ่งเล่นได้ 2 ครั้งครับเราก็เล่นไปเลยครับ 2 ครั้งครับจะได้เงินมาทั้งสิ้น 434,000 EP ครับเล่นทั้งหมด 9 วันนะครับรวมเป็นเงิน 3,906,000 EP ครับเอาไปรวมกับเงินที่เราสร้างผู้จัดการทีมที่ 2 ขึ้นมานะครับอีก 6,054,000 EP ครับเบ็ดเสร็จตอนนี้จะมีตังค์ 9,960,000 EP ครับสุดท้ายครับออนไลน์ครบ 8 วันครับได้ตังค์มาอีก 100,000 EP ครับรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเราจะได้ตังค์จากการทำทุกอย่างที่ภายในเวลา 9 วันที่ประมาณ 10 ล้านกับอีก 60,000 EP นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเก็บตังค์ 10 ล้าน EP ภายในเวลาเพียงแค่ 9 วันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ